ล่าสุดนะครับ ผู้ใช้ Nintendo Switch ทั้งหลาย ที่สายแปลงอะไรอย่างเงี้ยนะ เกิดคุณอาจโดนแบนได้แน่นอนนะครับผม โอเค วันนี้นะครับผม Iceyneko นะครับของนะคิม Iceyneko เองนะครับ วันนี้นะครับก็มีข่าวออกมาแล้วนะครับว่าทาง Nintendo Switch นะครับ หรือบริษัท Nintendo นะครับ ได้ออกมาบอกเรียบร้อยแล้วนะครับว่าทาง Nintendo Switch รุ่น 2 นะครับ ได้เริ่มแบนผู้ใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาง่ายเริ่มแบนแล้วแหละ ไอ้พวกประเภทอะไรเนี่ยผมเรียกกันง่ายๆเลยนะ ก็คือแบบสายแปลงอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ผมถามไอ้คนที่แปลงเครื่องเลยนะว่า จะแปลงทำหออะไรครับ คือล่าสุดนะครับทาง Nintendo นะครับได้ออกมาเขียนจดหมายบอกแล้วนะครับว่าทาง Nintendo Switch 2 นะครับ เริ่มแบนผู้ใช้งานแล้วนะครับ หลังจากมีผู้ใช้คนหนึ่งเอาตลับ เอาง่ายเอาตลับเกมของปลอมอะไรนี่แหละ ไปใส่นะครับ แล้วก็เกิดการโดนแฮ็กเกิดขึ้นแล้วนะครับ และแน่นอนสวิตตัวแรกกับตัว 2 นะครับ ก็ได้มีข้อความเดียวกันนะครับ ที่ออกมาบอกว่าคุณไม่สามารถเข้าถึงเครื่อง Nintendo Switch ผ่าน eShop และการเข้าล็อกอินผู้ใช้งานได้ เนื่องจากว่าบัญชีของคุณถูกกำจัดโดยทาง Nintendo นะครับ แล้วก็ส่วนทาง Nintendo นะครับ ก็ได้ออกมาบอกว่าที่แบนผู้ใช้เนื่องจากว่าผู้ใช้คนนี้นะครับที่ถ่ายรูปมาเนี่ยเขาทำการเอาตลับเกมของปลอมไปแปลงเครื่องนะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าแนะนำอย่าหาทำนะครับ ขอบคุณครับ